มองเห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางความมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน
วิชานั้น
ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่
จะเกิด มีขึ้นได้ อย่างเช่น
อาจแคล้วคลา
ก็ทำ
ด
ไม่ขัด
ในหลว
แย้ง
งของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
เสด็จพระราชดำเนินลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
ราชดำเนินห้องที่ประทับนะคะ
ไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบ
เพื่อที่จะเสด็จพระราชดำเนิน
ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ณ มุกเด็ด พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เข้าทางประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ ประตูราชสำราญ รถยนต์พระที่นั่งเทียบโถงล่างพระที่นั่งพระบรมราชสถิตมโหฬาร
รู้สึกที่ท่านผู้ชมกำลังชมขณะนี้นะครับว่า
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเวลา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สิบนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมวงศานุวงศ์องคมนตรีเลขาธิการพระราชวังราชเลขาธิการสมาชิกราชสกุลคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตสมาชิกรัฐสภาข้าราชการทหารพลเรือนเฝ้าในท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยืนเฝ้า ที่แท่นหน้ามุกเด็ด พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพร้อมแล้ว เจ้าพนักงานรัวกลับและเปิดพระวิสูตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกมุกเด็ด พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ชาวพนักงานกระทั่งมโหระทึกประโคมแตรฝรั่ง ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ และตำรวจ ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละยี่สิบเอ็ดนัด พระสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรเจริญชัยมงคลคาถา ย่ำฆ้องกลองระฆังพร้อมกับการประกอบพิธีกรรมของศาสนาอื่นๆ ทางนี้เมื่อพระวิสูตรเปิดออกให้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระสงฆ์นิกรที่ต่างแห่กันมาเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น หน้าประตูพิมานชัยศรีต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญทรงพระเจริญดังกึกก้อง พร้อมโบกธงชาติและธงพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนปลิวไสวเป็นภาพอันน่าประทับใจ หลังสุดเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ แล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนพระบรมวงศานุวงศ์ จากนั้น นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภา นายไพโรจน์วายุภาพประธานศาลฎีกา กราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับ ต่อมาพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นำผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพรักษาพระองค์ สี่สิบแปด นาย กราบบังคมทูลพระกรุณาและกล่าวนำพร้อมกับทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เปล่งคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนดังกึกก้อง ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งหมดถวายความเคารพพร้อมกัน
แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบความว่า
ข้าพเจ้า
ขอขอบพระทัยและขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิตพรั่งพร้อมกันมาให้พรวันเกิด
เกิด มีขึ้นได้
รวมทั้งให้คำยึดมั่นสัญญาโดยประการต่างๆข้าพเจ้าขอสนองพรและไมตรีทั้งนั้นด้วยใจจริงเช่นกัน
ก็ด้วย
ท่านทั้งหลายในที่นี้ ผู้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่สำคัญ ทั้งฝ่ายพลเรือนและทหาร ย่อมทราบแก่ใจอยู่ทั่วกันว่า ความมั่นคงของประเทศชาตินั้นจะเกิดมิได้ ก็ด้วยประชาชนในชาติอยู่ดีมีสุข ไม่มีทุกข์ยากเข็ญ ดังนั้นการใดที่เป็นความทุกข์เดือดร้อนของประชาชน ทุกคนทุกฝ่าย จึงต้องถือเป็นหน้าที่ ที่ต้องร่วมมือกันปฏิบัติแก้ไขให้เต็มกำลัง โดยเฉพาะขณะนี้ ประชาชนกำลังเดือดร้อนลำบากจากน้ำท่วม จึงชอบที่จะร่วมมือกันปัดเป่าแก้ไข ให้ผ่านพ้นภัยไปโดยเร็ว และจัดทำโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน อย่างเช่นโครงการต่างๆที่เคยพูดไว้นั้น ก็เป็นการแนะนำ ไม่ได้สั่งการ แต่ถ้าปรึกษากันแล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์คุ้มค่าและทำได้ ก็ทำ ข้อสำคัญ จะต้องไม่ขัดแย้งแตกแยกกัน หากจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้งานที่ทำบรรลุผลที่พึงประสงค์ คือความผาสุกของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองรักษาท่านให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัย และอำนวยความสุขความเจริญให้แก่ท่านอย่างทั่วถึงกัน ขออนุญาตอัญเชิญกระแสพระราชดำรัส ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ความมั่นคงของประเทศชาตินั้น จะเกิด มีขึ้นได้ ก็ด้วย ประชาชน ในชาติ อยู่ดี มีสุข ไม่มีทุกข์ ยากเข็ญ ดังนั้น การได้ การใด ที่ เป็นความทุกข์ เดือดร้อนของประชาชน ทุกคน ทุกฝ่าย จึงต้อง ถือ เป็นหน้าที่ ที่จะต้อง ร่วมมือกัน ปฏิบัติ แก้ไข ให้เต็มกำลัง โดยเฉพาะขณะนี้ ประชาชนกำลังเดือดร้อนลำบากจากน้ำท่วม จึงขอ จึงชอบ ที่ จะร่วมมือกัน ปัดเป่าแก้ไข ให้ผ่านพ้นไป โดยเร็ว และ จัดทำโครงการ บริหารจัดการ น้ำอย่าง ยั่งยืน อย่างเช่น โครงการต่างๆที่เคยพูดไปนั้น ก็เป็นการ แนะนำ ไม่ให้สั่งการ แต่ถ้าเป็นปรึกษากัน แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์ คุ้มค่า และทำได้ ก็ทำ ข้อสำคัญ จะต้อง ไม่ขัดแย้ง แตกแยกกัน
จากนั้นครับผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งหมดถวายความเคารพพร้อมกัน ชาวพนักงานกระทั่งมโหระทึกประโคมแตรฝรั่ง ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเจ้าพนักงานรัวกลับและเปิดพระวิสูตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากพระที่นั่งพุทธาลถม เสด็จพระราชดำเนินประทับรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับโรงพยาบาลศิริราชท่ามกลางประชาชนเข้าเฝ้ารับเสด็จใกล้ชิดเปล่งเสียงสรรเสริญพระบารมี ดังกึกก้องตลอดเส้นทางครับ
ประชาชนที่อยู่ โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะคะก็อยู่ต่อเนื่องกันจนถึงเวลาที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับเนี่ยแหละค่ะและทุกคนก็จะมีธงตราสัญลักษณ์มีธงชาติไทยมีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ นี่นะคะทางน้องๆของช่องสามของเราที่ได้มีโอกาสไปเฝ้ารับเสด็จในครั้งนี้ก็อยากเล่าให้ฟังนะคะว่าขากลับมาพระองค์ท่านก็ยังคงมีสีพระพักตร์ที่แจ่มใส สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ก็มีประชาชน ไปเฝ้ารอรับเสด็จเนืองแน่นนะคะโดยเจ้าพนักงานเตรียมการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามตั้งตู้เทียนเท่าพระองค์เทียนพระมหามงคลอาสนะสงฆ์สำหรับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสัมธรรมและบัตรเทวดานพเคราะห์กับเครื่องนมัสการไว้พร้อมส่วนที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเจ้าพนักงานเตรียมการตั้งแต่งเชิญพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระกลั่นดวงพระบรมราชสมภพพระสุบรรณบัตรพระปรมาภิไธยและพระราชลัญจกรประดิษฐานณพระแท่นราชบัลลังก์นพปฎลมหาเศวตฉัตรและตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์อภิบาลและองค์แทรกพระชนมพรรษาพร้อมด้วยตู้เทียนเท่าพระองค์และเทียนพระมหามงคลเครื่องนมัสการไว้พร้อม ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปยังชานหน้าพระอุโบสถทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแด่บรรพชิตจีนและยวนจากนั้นบรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรชัยมงคลแล้วเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีและพระพุทธรูปฉลองพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการแล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระสงฆ์ที่จะเจริญพระพุทธมนต์นวัคคะหายุสมธรรมแล้วทรงจุดเทียนที่หน้าอาสนะสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวัคขายุสมธรรมและทรงจุดเทียนบูชาเทวดานพเคราะห์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวัคคะหายุสมธรรมโหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์เสด็จลงสู่ชานหน้าพระอุโบสถ ข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้สูงอายุฝ่ายหน้าและฝ่ายในที่ได้รับพระราชทานราชสังคหวัตถุจำนวน แปดสิบห้า คนเฝ้าทูลละอองพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นเสด็จจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปเทียบที่หน้าพระทวารเทเวศรักษาเสด็จเข้าสู่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์สำนักอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอ่านประกาศกระแสพระบรมราชโองการสถาปนาสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จพระราชาคณะและรองสมเด็จพระราชาคณะ จากนั้นพระสงฆ์สิบรูปเจริญเจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์จากนั้นทรงประเคนสุพรรณบัตรหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรเครื่องประกอบสมณศักดิ์แด่สมเด็จพระราชาคณะและรองสมเด็จพระราชาคณะที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาตามลำดับ ทรงประเคนสัญญาบัตรพัดยศแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานตั้งเลื่อนสมณศักดิ์ใหม่อีกตามลำดับพระราชทานสัญญาบัตรฐานันดรศักดิ์แก่ประธานพระครูพราหมณ์ประจำพระราชสำนักทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ถวายอนุโมทนาสมเด็จพระราชาคณะถวายอดิเรกออกจากพระที่นั่งเจ้าพนักงานกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนานิมนต์พระสงฆ์แปดสิบห้ารูปที่เจริญพระพุทธมนต์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ขึ้นนั่งยังอาสนะสงฆ์พร้อมแล้วทรงจุดเทียนมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการแล้วประเคนแล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีแด่สมเด็จพระราชาคณะประธานสงฆ์ ในโอกาสเดียวนี้เองนะคะเมื่อวานนี้ค่ะทางสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ถวายพระพรพระ
ตอนเย็นกับช่วงหัวค่ำก็บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงต่างจังหวัด สีชมพูเต็มแผ่นดินเลยนะครับบรรยากาศสดชื่นคึกคักเพราะว่านายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศเนี่ย เป็นประธานในพิธี จุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ โดยเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัย กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยวงดุริยางค์สามเหล่าทัพ และนักร้องรับเชิญการแสดงสายธารน้ำตก และพลุเทียนโดยมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยทั่วทุกภาคหลายจังหวัด เมื่อกี้นี้ตอนประมาณทุ่มหนึ่งก็เป็นวันแรกแหละครับวันที่ห้าธันวาคม ประชาชนก็ได้มีโอกาสเข้าไป ชมแสงไฟประดับ และชมความงดงามของพระบรมมหาราชวังในเวลากลางคืนซึ่งปกติจะไม่มีโอกาสแบบนี้นะครับ โดยประชาชนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศมากันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับก็เปิดให้ชมตั้งแต่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็ปรากฏว่าวันแรกเนี่ย คนไปกันเยอะเลยนะครับไปถ่ายรูปมีทั้งคนกรุงเทพต่างจังหวัด ชาวต่างชาติที่ทราบข่าวเดินทางมาท่องเที่ยวครั้งแรกครั้งที่สอง ก็มาร่วมชมความงดงามในพระบรมมหาราชวังซึ่งมีการประดับไฟ สวยงามตระการตาจริงๆครับยังเปิดไปจนถึงวันที่เก้าธันวาคมนะครับท่านไหนมีเวลา
ค่ะ
ก็ ไปชมได้สักครั้งหนึ่งในบรรยากาศกลางคืนปกติกลางวันก็เปิดให้นักท่องเที่ยวนะฮะใครเข้าไปก็เข้าไปได้
ใช่ แต่กลางคืนไม่เคย ค่ะทีนี้เนี่ย
กลางคืนนี่ไม่บ่อยนะฮะ
ส่วนงานอื่นๆเขามีการปรับลดเวลาการจัดการแสดงนะคะอันนี้ต้องพิจารณาดีๆการจะจะเข้ามาจากต่างจังหวัดมาที่กรุงเทพแล้วก็ชาวกรุงเทพถ้าจะไปดูการแสดงเฉลิมฉลองเนี่ยนะคะเมื่อวานเนี่ยโฆษกรัฐบาลคุณธิติมาฉายแสงบอกว่าเนื่องจากทางรัฐบาลได้รับการประสานงานจากทางสำนักพระราชวังว่าในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหากสามารถปรับลดจำนวนวันลงได้ก็จะเป็นการสมควรเนื่องจากขณะนี้ยังคงมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ยังมีความทุกข์จากอุทกภัยจึงไม่ต้องการให้จัดงานไปยืดยาวหลายวันถ้าปรับลดส่วนใดได้ก็ขอให้ดำเนินการเช่นงดการจุดพลุลดจำนวนวันจัดกิจกรรมนะคะอย่างนี้นะคะรายการแสดงกิจกรรมงานเฉลิมที่จะมีไปจนถึงเก้าธันวาคม เขาปรับลดกิจกรรมแล้วก็รอบการแสดงโดยระยะเวลางานเฉลิมพระเกียรติยังมีต่อเนื่องเจ็ดวันเจ็ดคืนแต่ว่าบางกิจกรรมลดรอบแสดงนะคะที่ลดเนี่ยก็คือการแสดงแสงเสียงและสื่อผสมวัฒนธรรมทองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แปดสิบสี่พรรษามหาราชาเดิมกำหนดแสดงวันหนึ่งหนึ่งรอบ สามถึงเก้า ธันวาคม หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนี่คือยกเลิกการแสดงเมื่อวานเนี่ยเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของปีนี้ไม่มีต่อเนื่องไปถึงวันที่เก้าแล้วนะคะส่วนการแสดงพิเศษจากชีวิตจริงเย็นศิลปเพราะพระบริบาลจากเดิมกำหนดการแสดงเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ปรับเป็นการแสดงคืนสุดท้ายเมื่อคืนเหมือนกัน สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม ส่วนกิจกรรมพิเศษส่วนที่สองคือจัดฉายภาพยนตร์พาโนรามาสื่อผสมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่ปีแห่งความรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์ใช้เทคนิค ทรี ดี Illusion Life Wall เนี่ยนะคะการแสดงตลอดแนวกำแพงพระบรมมหาราชวังนี่ก็มีการยกเลิกการแสดงในส่วนนี้ไปแล้วเหมือนกันนะคะส่วนที่เป็นไฮไลท์ค่ะส่วนใหญ่จะเมื่อคืนเป็นวันสุดท้ายเรียบร้อย
ครับ ครับ เอาละครับเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าก็